อนุกูลปัญญากร เจ้าวาดวัดไผ่หลงวัว รอง เจ้าคณะอำเภอสองพี่น้อง การสร้างสะพานแขวนเนี่ย เดิมที่บริเวณนั้นนะเป็นเมืองนรกภูมิ น้ำเท่ากับน้ำตายไม่อยู่อยู่กับที่ไม่ได้แหลหมุนเวียนไปไหนทำยังไงให้น้ำหมุนเวียนโดยรอบเกาะได้ มันจะช่วยการน้ำเสียได้ระดับ ก็เลยคณะกรรมการเห็นว่าจะสร้างสะพานแขวนกัน จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับหนึ่งด้วย การสร้างก็ตามตามแถลงการของวัดไผ่ลงวัวที่แถลงไปว่า เราจะมีขั้นตอนการ เขียนแบบประมูล การขั้นตามตามขั้นตอนทุกอย่าง ในการก่อสร้าง เพื่อทดแทนสะพานเดิมเป็นเป็นดินคันดินแล้วก็เป็นเนื้อปูนซีเมนต์ งบประมาณใช้สองล้านหกแสน เมื่อวันที่สี่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ มีโยมร้านค้าโทรมาบอกว่าสะพาน พัง ก็ให้ฝ่ายวิศวกรกับผู้รับเหมาไปดูงาน ก็ปรากฏว่าเป็นความผิดพลาดของฝ่าย ที่ปฏิบัติงาน เพราะงานยังไม่ได้ส่ง ยังเจ้าที่เขาไปดูแล้วว่า ไม่ได้ขาดสลิงไม่ได้ขาดหรอก เป็นความบกพร่องของ ของช่างระดับ สายรูดมา การพังครั้งนี้ ถือว่างานยังไม่เสร็จ ยังอยู่ใน ระยะการก่อสร้างอยู่ข่าวที่ออกมาก็รู้สึกว่าด้านลบกับกรรมการ <laughs> เป็นด้านลบหน่อยกรรมการก็ ไม่สบายใจ ก็ได้แจ้งให้ทราบว่า ความจริงเป็นดังที่ใบแถลงการของวัดไผ่ลงวัวที่ส่งไปแล้วนะ ซึ่งมีอยู่สี่ข้อ ท่านั้นก็เจริญพรแจ้งข่าว ตามความเป็นจริงของของเรื่องสะพานตามนี้ ก็เจริญพร
ตำแหน่งเจ้า